เพลินสนุกสนานนามาทายะไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย นามันดานายะไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับนาวิโภชนายะไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสกายสัตถิติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความ อยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายะเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพมีสุปารติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย นุกายะเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานันจาเวทนาปฏิหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจาเวทนานาอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะปาสุยาโรจาติการหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษไม่ได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจากมีแก่เราดังนี้ อาสมยะอปัจเวกิตวะยังเสนาสนะปริพุตังเสนาสนะใดอันเราใส่สอยแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ ปฏิฆาตายะเสนาสนะนั้นเราใส่สอยแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาวเอนาสปฏิฆาตายะเพื่อบำบัดความร้อน ดังสมาคัสวะตะตปสิลิตปสัมปัสสนะปฏิฆาตายะเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดด สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวะเทวะอุตุปาริสยวิโนทนังปฏิสัลลานาลามาทา เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะบึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเล่นสำหรับภาวนา อาจมยะอปัจเวกิตวะ อิลานาปัจจยะเปสัสสะปริขาโลปริพุโต อีลานาเภสัชบริขารใดอันเราบริโภคแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้โสเนวะเอวะปันนานะเวยาปาธิกานะเวทนานะปฏิกาตายะ อีลานาเภสัชบริขารนั้นเราบริโภคแล้วเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูลอาพยาปัสสะปรมัตตายาติเพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้ สาธุ อริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิคิตาจิตาปริตังพนันตุ สักเคกเมจรุเปกิริสิกรตเตจันตาริเกวิมาเน ทีเประเทจะกเมตรุวนาคาเนเกอวัตุเมเกเต อุมาจยันตุเทวาสระทรวิสเมยกะคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสาวนากาโรยัมปทันตาธัมมสาวนากาโรยัมปทันตา ธัมมสาวนากาโรยัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยปิสังฆังสรณังคัจฉามิ โยจักขุมาโมอามาระภะคะโตสัมมาพระพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสปาสาวินิโมจยันโตปะ ติเกมังสนตังวินัยพุทธังวรัตตังศิรสะนามามิโลกัสสนะทันจวินายกันจตันเต เอสยเจติโอตุสัพพันตรายะจวินาสมินตุธัมโมทัสโสโยวิยตัสสะสัทธุทัสเส โลกัสสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธัมมทรัสสตาลิสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมวรันตังศิรสะนามามิโมอัปปทาลัง